สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำการเอาไฟล์ backup จาก Server แล้ว restore ที่ localhost นะครับ แน่นอนว่า การที่เราจะ restore ที่ localhost นั้น เราต้องมีโปรแกรมจำลองนะครับ หรือโปรแกรมที่ทำงานเว็บไซต์ เพื่อเอาไว้ทดสอบเว็บไซต์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็จะมีโปรแกรมมากมายให้เราเลือกใช้งานนะครับ อย่างเช่น xampp แล้วก็ laragon นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะใช้ตัวโปรแกรม โปรแกรมจำลองเป็น laragon นะครับ อันนี้นะก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม laragon นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ จาก Server นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ backup แล้วก็เป็นไฟล์ เอส คิว แอล นะครับ ก็ดาวน์โหลดสองอันสองไฟล์นะครับ อันนี้ผมทำทำการแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันดับแรกก็ทำการแตกไฟล์นะครับ แตก here นะครับ แล้วก็จะมีอีกไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ต่อนะครับ ก็จะมีสามโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ในสามโฟลเดอร์นี้เราจะเลือกเป็นโดเมนนะครับ ก็ทำการเข้าในโฟลเดอร์นี้ต่อนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ให้เราโฟลเดอร์ public เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็ทำการเข้าในนี้เลยนะครับ ในโฟลเดอร์ เอช ที เอ็ม แอล นั้นก็จะมีโฟลเดอร์แล้วก็ไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการ copy นะครับ เมื่อเรา copy เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปยังที่โฟลเดอร์โปรแกรมจำลองของเรานะครับ ของผมก็จะเป็น laragon นะครับ ส่วนของบางท่านที่จะเป็นโปรแกรม xampp ก็สามารถเข้าในเข้าในโฟลเดอร์ xampp ได้เลยนะครับ ก็เข้าในโฟลเดอร์ laragon ของผมนะครับ โปรแกรมจำลอง แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามตัวนะครับ ใน laragon ก็จะเข้าในโฟลเดอร์นี้ต่อนะครับ ถ้าเป็น xampp ก็จะเป็น htdoc นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเข้าในโฟลเดอร์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ เราก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ของผมนี่ก็คือสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น test นะครับ ด้านในก็จะว่างเปล่านะครับ ก็ถ้าเป็นของ xampp ก็ทำการสร้างไฟล์ในโฟลเดอร์ htdoc ได้เลยนะครับ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้ว ด้านในที่ว่างเปล่า เราก็ที่เราก็เอาไฟล์ที่เรา copy เมื่อกี้แล้วก็มาวางนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราวางเรียบร้อยแล้วในโฟลเดอร์ test ก็จะมีโฟลเดอร์แล้วก็ไฟล์ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราวางเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปยังไฟล์ที่มีชื่อว่า configuration นะครับ ก็เป็นนามสกุล พี เอช พี นะครับ ก็ทำการ edit นะครับ ครับ ของผมก็จะใช้ Notepad Plus นะครับ ก็เมื่อเราเข้าในนี้ก็จะมีคำสั่งมากมายนะครับ แล้วก็ไปหาคำที่เป็นที่เอ่อที่มีชื่อว่า public แล้วก็ dollar sign host นะครับ ถ้าเป็นของ Server ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับว่า Server อะไร ถ้าเป็นของ localhost ก็ตั้งค่าเป็น localhost แล้วก็ต่อมาก็คือ user นะครับ ต่อมาก็จะเป็น password ของฐานข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็ ดี บี นะครับ ชื่อฐานข้อมูล อันนี้ก็เป็น user password ที่เราจะเข้าในฐานข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งของผมที่เป็น user ก็จะเป็น root นะครับ password ผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ก็ลบไปนะครับ ฐานข้อมูล ฐานข้อมูลผมจะไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เลยจะเอาชื่อนี้เลยนะครับ ก็ทำการ copy นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็ไปยังฐานข้อมูล ถ้าเป็น laragon ก็กดที่ Database ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของ xampp ก็พิมพ์ที่ path นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยเลยนะครับ ก็เป็น localhost slash php myadmin นะครับ ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้หน้าตาของ my เอ่อ php myadmin เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ new นะครับ ก็ชื่อที่เรา copy เมื่อกี้นะครับ ก็ทำการวางได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนในนี้ด้วยนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรฐานข้อมูลของเรานะครับ ของผมนี่ก็คือผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เลยจะเอาชื่ออันนี้เลยนะครับ ก็วางชื่อที่เรา copy นะครับ เลือกประเภทเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ ก็ create ขึ้นมานะครับ เมื่อเรา create เรียบร้อยแล้ว ก็เลือกเป็น import นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็เลือก choice file นะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ทำการ import ไฟล์นี้เข้ามานะครับ ก็ open ไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการกด go ได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเรา import ไฟล์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีตารางขึ้นมานะครับ ตารางมากมายที่เรา import ไฟล์ขึ้นมานะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเรียบร้อยในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ในส่วนตั้งค่ายังไม่เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราตั้งค่า localhost username แล้วก็ password แล้วก็ ดี บี ก็จะเป็นฐานข้อมูลของเรานี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ต่อมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอ public แล้วเป็น log path นะครับ แล้วก็จะเป็น pub public tmp path นะครับ สองอันนี้นะครับ สองอันนี้เราจะเอา path ที่โฟลเดอร์นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น test นะครับ path ตรงนี้นะครับ sc laragon www แล้วก็ test นะครับ ถ้าเป็นของเอ่อโปรแกรมจำลอง xampp ก็จะเป็น xampp แล้วก็ htdoc แล้วก็เป็น test นะครับ ก็เอา path ตรงนี้ก็ copy เลยนะครับ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการลบ เหลือแค่ log log อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทำการวาง path ที่เรา copy เมื่อกี้นะครับ อันนี้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาออกให้หมดนะนะครับ แล้วก็เหลือแค่ tmp นะครับ แล้วก็ทำการวาง path นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับโอเคครับ เมื่อเราตั้งค่าในส่วนของ public host user password แล้วก็ ดี บี เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นของ public log path แล้วก็ tmp path สองอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเซฟ ก็ในส่วนตั้งค่าก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ก็ทำการปิดไฟล์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็สามารถเข้าไปยังเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ ก็โดยพิมพ์คำว่า localhost นะครับ แล้วก็ slash โฟลเดอร์ของเราเลยนะครับ โฟลเดอร์ของผมก็จะเป็น test นะครับ ก็ localhost slash test ก็กด enter ไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างของเว็บไซต์ของเราแสดงขึ้นมานะครับ สรุปนะครับ การเอาไฟล์ backup จาก Server แล้ว restore ที่ localhost นะครับ ก่อนอื่นเราก็ดาวน์โหลดไฟล์ backup แล้วก็ไฟล์ เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าใน configuration เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการสร้างฐานข้อมูล แล้วก็ import ไฟล์เข้ามาในฐานข้อมูล เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็พิมพ์ localhost แล้วก็ slash folder ของเรา ก็จะแสดงหน้าตาเว็บไซต์ขึ้นมานั่นเองนะครับ